คุณผู้ชมวันนี้เริ่มต้นสัปดาห์เรามาเกาะติดสภาพปัญหาในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับถ้าพูดถึงในเมืองหลวงของเรานี้มีหลายปัญหาทีเดียวรถติดน้ำท่วมนะครับตอนนี้เจอกับ PM 2.5 อีกแล้วนะครับแต่สิ่งที่เป็นปัญหามาต่อเนื่องและก็ยาวนานในพื้นที่เมืองหลวงของเราก็คือปัญหาคนไร้บ้านหรือว่าโฮมเลสนะครับมีจำนวนเพิ่มขึ้นและนับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นด้วยเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับสถานการณ์นี้ทำให้คนที่เป็นคนจนเมืองที่เราพูดกันถูกซ้ำเติมและกลายเป็นคนไร้บ้านนะครับมีเพิ่มมากถึง 30% เลยนะครับในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 เนื่องจากว่าสถานการณ์นี้มีความเปราะบางสูงพอตกงานค่าเช่าที่จ่ายกันเดือนชนเดือนก็ทำให้ไม่สามารถจ่ายค่าเช่าได้ข้อมูลที่เห็นอยู่นี้เป็นข้อมูลจากสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับชี้ให้เห็นว่าช่วงโควิด -19 นะครับใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น 30% จากประมาณ 1,300 คนตอนนี้อยู่ที่ 1,700 ถึง 1,800 คนไปแล้วซึ่งส่วนใหญ่ครับคุณผู้ชมเป็นผู้สูงอายุหรือกลุ่มที่เราเรียกว่ากลุ่มสูงอายุสำรองก็คือใกล้ๆที่จะเป็นผู้สูงอายุนั่นเองนะครับจึงทำให้ช่วงเวลาที่ผ่านมากรุงเทพมหานครเขาได้ร่วมมือกับภาคีเครือข่ายนะครับในการที่จะจัดตั้งเป็นจุดสำรวจและก็เป็นจุดให้บริการกับคนไร้บ้านเขาใช้คำว่าจุด drop in นะครับกระจายอยู่ทั่วกรุงเทพมหานครอยู่ 4 จุดด้วยกันและในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ซึ่งเป็นผู้ว่าราชการของกรุงเทพมหานครจะลงพื้นที่นะครับไปร่วมรับฟังสภาพปัญหาแล้วก็ถอดบทเรียนกับประเด็นนี้ว่ามีปัญหาอะไรที่ควรจะได้รับการช่วยเหลือกับกลุ่มคนไร้บ้านบ้างนะครับจุด Drop In ที่ 1 วันนี้ที่ทางผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับคุณรุ่งโรจน์สมบุญเก่าติดตามเรื่องนี้จนถึงตอนนี้มีความชัดเจนอย่างไรบ้างครับคุณรุ่งโรจน์ครับ
ครับคุณผู้ชมครับและคุณธีวัฒน์ครับตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงแล้วนะครับตามกำหนดการแล้วนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากรุงเทพมหานครเตรียมที่จะเดินทางมาสำรวจบริเวณจุด drop หรือว่าศูนย์ให้บริการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับบริเวณจุดใต้สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับซึ่งตามกำหนดการนะครับนายชัชชาติจะเดินทางมาสำรวจตามจุดต่างๆที่อยู่บริเวณนี้นะครับนอกจากนั้นก็จะมีการร่วมกันถอดบทเรียนร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆรวมถึงนักวิชาการ ที่ทำงานในด้านนี้นะครับซึ่งบริเวณที่ผมอยู่นี้นะครับบริเวณใต้สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดที่มีผู้ เป็นคนไร้บ้านนะครับเข้ามาใช้บริการมากที่สุดนะครับอย่างบริเวณที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับจะเป็นจุดที่ให้บริการโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับรวมถึงจะมีสำนักการแพทย์ของกรุงเทพมหานครที่จะมาให้บริการในเรื่องของการตรวจสุขภาพคนไร้บ้านรวมถึงลงทะเบียนเพื่อที่จะให้คนไร้บ้านนั้นมาขอรับความช่วยเหลือนะครับตามความต้องการขณะที่อีกด้านหนึ่งจะเป็นพื้นที่ของมูลนิธิกระจกเงานะครับที่จะมาตั้งจุดบริเวณที่เรียกกันว่าสดชื่นสถานนะครับเพื่อที่จะตั้งเป็นจุดซักผ้าอบผ้าแล้วก็อาบน้ำให้กับคนไร้บ้านนะครับซึ่งบริเวณนี้เองก็ถือว่าเป็นบริเวณที่มีจุดของคนไร้บ้านเข้ามาใช้บริการมากด้วยเช่นกันนะครับซึ่งจุด Drop In บริเวณใต้สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านี้นะครับก็ถือว่าตั้งมานานกว่า2เดือนมีผู้มาใช้บริการเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับขณะที่จุดหัวลำโพงแล้วก็ถนนราชดำเนินที่ดำเนินการมากว่า1ปีนะครับมีทั้งหมด 1,344 คนสำรวจเชิงรุกไปแล้วนะครับกว่า 330 คนผมได้ไปพูดคุยกับผู้อำนวยการศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนะครับก็พบนะครับว่านอกจากจำนวนของคนไร้บ้านจะเข้ามาเพื่อที่จะสำรวจความต้องการแล้วนะครับก็ยังมีการให้บริการต่างๆตั้งแต่เรื่องของการให้บริการสุขภาพตรวจสุขภาพต่างๆนะครับบริการทางสังคมขณะที่ถ้าเป็นคนไร้บ้านหน้าใหม่ที่อยู่ในช่วง1ปีนะครับก็จะมีความต้องการในด้านของอาชีพด้วยกันแต่สิ่งที่ทางผู้อำนวยการศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งยังกังวลอยู่ก็คือเรื่องของการมีบัตรประชาชนในกลุ่มของคนที่ไร้สถานะทางทะเบียนมาตั้งแต่เกิดหรือว่าคนที่ทำบัตรหายไประหว่างการใช้ชีวิตในที่สาธารณะซึ่งเวลานี้ก็มีการพูดคุยกับกระทรวงมหาดไทยในการที่จะทำให้คนกลุ่มนี้นั้นเข้าถึงการมีบัตรประชาชนลองไปฟังเสียงของผู้อำนวยการศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งกรุงเทพมหานครครับ
อันนี้เป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะแก้ไขได้ยากนะคะ ในกลุ่มคนไร้บ้านก็คือมีทั้งกลุ่มที่ไม่เคยทำบัตรเลย อันนี้เป็นปัญหาที่เราจะต้องแก้ไขในระยะยาวนะคะ แล้วก็กลุ่มหนึ่งที่มีปัญหาก็คือกลุ่มที่อยู่ในทะเบียนบ้านกลางนะคะ อันนี้ก็คือเท่ากับว่าเขาไม่ได้สิทธิสวัสดิการทางสังคม แต่ว่าสิทธิรักษาพยาบาลยังคงอยู่ แต่อันส่วนนี้ค่ะ เรากำลังพยายามคุยกับทางมหาดไทยเนาะเพื่อจะหาทะเบียนบ้านกลางให้กับกลุ่มคนไร้บ้านนะคะได้เข้าถึงสวัสดิการอย่างน้อยคือมีทะเบียนบ้านเข้าก็สามารถที่จะทำบัตรประชาชนแล้วก็เข้าถึงสิทธิสวัสดิการทางสังคมได้
ครับผมทีนี้ครับอย่างวันนี้นะครับที่ทางท่านผู้ว่าราชการจะมาที่เนี่ยครับของเราเอง จุดที่เราพยายามจะสื่อสารกับถึงผู้ว่ากทมเองจะเป็นประเด็นอะไรยังไงครับ
ประเด็นของเราอะค่ะที่พม.มาตั้งเนี่ยเราเน้นเรื่องสิทธิสวัสดิการเป็นสำคัญนะคะแล้วก็มุ่งให้เกิดการช่วยเหลือเนื่องจากเราจะสำรวจข้อมูลแล้วอะค่ะเราอะอยากจะช่วยเหลือเขาในด้านต่างๆในสิ่งที่พม.จะทำได้เนาะทั้งสิ่งสำคัญเลยคือเรื่องสิทธิ์ค่ะอย่างน้อยถ้าเขา มีสิทธิ์สวัสดิการที่เขาพึงจะได้รับอย่างน้อยเขาก็สามารถใช้ชีวิตในที่สาธารณะได้นะคะ
ครับผม
แล้วก็รองมาก็คือจะเป็นในเรื่องของการมีงานทำหรือว่าที่อยู่อาศัยนะคะอันนี้ก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่อ่ะความต้องการของคนไร้บ้านเป็นสำคัญเราไม่มีการบังคับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มหานครผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ
แม้ว่าจะมีการทำงานที่บูรณาการกันหลายภาคส่วนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับแต่ว่าในการประชุมสภากรุงเทพมหานครเมื่อวันที่
ก็จริงๆแล้วปัญหา คน ไร้บ้านเนี่ยเป็นปัญหาที่
19 ตุลาคมที่ผ่านมาครับ
สำคัญครับเราได้รับจากฟองดูเนี่ย
ประเด็นนี้ก็ยังถูกหยิบยกขึ้นมาเสนอผ่านยติเรื่องขอให้กรุงเทพมหานครแก้ไขปัญหาคนเร่ร่อนในพื้นที่กรุงเทพนะครับ
389 เคส เข้ามาในฟองดูแล้วก็ จริงเราก็ถ้าไม่ต้องฟองดูเดินผ่าน เขตพระนครผมว่า
อย่างเช่นสมาชิกสภากทมเขตพระนครพรรคก้าวไกล
ปัญหานี้นะครับ ก็
เขตลาดกระบังพรรคเพื่อไทยและเขตวัฒนาครับ
ทางกระทรวงจริงแล้วปัญหานี้ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
โดยเขตพระนครถือว่ามีคนไร้บ้านมากที่สุดถึง 400 คน
โดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเนี่ยเป็นหน่วยงานหลัก
พบการร้องเรียนจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทศกิจว่าคนไร้บ้านนั้นมีการพกพาอาวุธทำให้มีความเสี่ยงในการเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาขณะที่เขตลาดกระบังนั้นก็สะท้อนปัญหาของบ้านพักชั่วคราว
การทำพรบ การคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งปี 2557 ทางพมเนี่ยก็ได้ มีศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง
ที่ไม่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคนไร้บ้านนะครับทำให้เกิดการหลบหนีกลับมาที่เดิมส่วนเขตวัฒนาก็ยังพบปัญหาของคนเช็ดกระจกบริเวณสี่แยกซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวธุรกิจขอทานนะครับซึ่งจัดการได้ยากเนื่องจากยอมรับว่าเป็นแหล่งของผู้มีอิทธิพลพอสมควรครับ ผมยังได้พูดคุยกับมูลนิธิอิสระชนนะครับที่ทำงานช่วยเหลือคนไร้บ้านในกทมบอกว่าปัจจุบันนั้นกทมยังมีแอปที่เรียกว่า Traffy Fondue ให้บริการร้องเรียนปัญหาคนไร้บ้านจากรายงานนั้นมีอยู่ประมาณ 389 เคสครับแต่สุดท้ายพบว่าเมื่อสำนักงานเขตเทศกิจขาดความเข้าใจในการที่จะนำกฎหมายเข้าไปควบคุมนำตัวออกมาก็จะเกิดปัญหาเดิมซ้ำๆซึ่งที่ผ่านมาก็ได้เสนอไปยังกทมว่าควรจะให้ภาคประชาชนที่รายงานเข้ามานั้นแล้วก็สนใจในการแก้ปัญหาคนไร้บ้านเข้ามามีส่วนในการเป็น กลุ่มของการเป็นกลุ่มเส้นเลือดฝอยร่วมกันนะครับซึ่งปัจจุบันก็มีผู้ที่สนใจและรองผู้ว่าราชการกทมก็เห็นด้วยในเรื่องนี้แล้วก็จะรับไปพิจารณาครับ ครับคุณผู้ชมครับและด้านหลังของผมนี้นะครับก็คือทีมของกรุงเทพมหานครนะครับอย่างที่เห็นอยู่เวลานี้ก็จะมีท่าน นายสานนท์หวังสร้างบุญนะครับรองผู้ว่ากทมนะครับแล้วก็มีผู้อำนวยการสำนักพัฒนาสังคมนะครับของกรุงเทพมหานครที่มาสำรวจสังเกตการก่อนที่นายชัชชาติผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจะเดินทางมาถึงนะครับนอกจากนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปก็จะมีในส่วนของนักวิชาการแล้วก็ภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคมนะครับที่มาในวันนี้ซึ่งในการถอดบทเรียนวันนี้นะครับคงจะไม่ใช่แค่2เดือนที่ผ่านมารับจำนวนตัวเลขของคนไร้บ้านไปเท่าไหร่แต่ว่าหลังจากนี้นะครับคงจะต้องมีการบูรณาการร่วมกันนะครับว่าจะสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปคิดต่อแล้วก็นำไปเป็นแผนในเชิงนโยบายแก้ปัญหาคนไร้บ้านในกรุงเทพมหานครที่ถือว่ามีความสำคัญแล้วก็เป็นปัญหามาอย่างยาวนานได้อย่างไรนะครับคุณธีวัฒน์ครับ
ครับขอบคุณนะครับคุณรุ่งโรจน์รายงานมาจากบริเวณใต้สะพานพระปิ่นเกล้านะครับ